เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา
แหมพี่สำรวมโชคดีจังเลยนะคะที่อยู่ดีๆก็มีเจ้าชายมาชอบ
อืมอิจฉาเว้ย
อ๋อ อิจฉาเจ้าชายที่ชิงมาชอบสำรวมก่อนใช่ไหมครับเสี่ย
ทะลึ่ง อิจฉาที่มันจะมีเงินมีทองใช้ในอนาคตเยอะๆเว้ยเอ๊แต่ว่าเอ็งไปเอาน้ำมันพายป่าช้าไหนไปดีดใส่เจ้าชายวะ
ป่าช้าหลังวัดเฮ้ย บ้าเหรอไม่รู้
เนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าชายนู่นนี่อะไรคันที่ไหนเนี่ยมาชอบเองยังไงวะสำรวม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
เสร็จแล้วค่ะพี่สำรวมสวยสมกับเป็นเจ้าหญิงเลยนะคะ
อืม ฉันเนี่ยเหรอจะเป็นเจ้าหญิง
เป็นจริงอย่างที่พ่อปู่เทวดานะบอกฉันไว้ในนิมิตเลย นางสำรวมเนี่ยมันวาสนาดี มันจะมีสามีเป็นผู้สูงศักดิ์ที่สำคัญนะมันจะให้คุณแก่ผู้ที่ชุบเลี้ยง
ซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงพี่
ถูกถุย
เพราะเลือไม่เคยชุบเลี้ยงอาสำรวมเลย ใช่เปล่า
แถมยังดีแต่สร้างเรื่องเดือดร้อนทับถมพี่สำรวมอีกต่างหาก
จะฟังต่อปะเนี่ย
ฟัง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 
ได้ เล่าอย่างต่อเนื่อง นางสำรวมนี่นะมันบอกอีกด้วยว่าองค์ชายเจ้าชายอะไรเนี่ยเคยมีความรักมาเยอะแล้ว แต่ โซแซดไม่เคยสมหวังเลย
ใช่เพราะผู้หญิงคนแรกนี่นะใช้มือทานอาหารพระมารดาของเจ้าชายเนี่ยบอกว่าไม่มีมารยาทส่วนคนที่สองเนี่ยตัวดำพระมารดาก็ไม่โปรด
ส่วนคนที่สามชอบแต่งตัวใส่ชุดสีฉูดฉาดพระมารดาก็ไม่ปลื้ม
ดีนะที่อาสำรวมอีไม่เป็นเลย
เป็นทุกอย่างเลย
อ้าวแล้วเนี่ยเจ้าชายชอบอาสำรวมได้ไงเนี่ย
พอเจ้าชายเนี่ยเขาชอบพี่สำรวมที่เป็นคนดีแล้วก็มีอารมณ์ขัน
แหมก็ยินดีกับสำรวมด้วยนะแต่เจ้าชายนี่ก็แปลกๆนะสงสัยประเทศเนี้ยชอบของแปลกของดำกันตลอดเลยนะเนี่ย
เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้นะ
เอาเถอะถ้าหากว่าเป็นจริงเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญของมัน
คุณชอบอาหารมื้อนี้ไหมครับ
ก็อร่อยดีพะยะค่ะเออเพคะเออขอเดชะข้าพระพุทธบาท
สำรวม เอาสะดวกคุณดีกว่านะ คือว่าผมอยากจะพาคุณไปให้ท่านพ่อท่านแม่ผมดูตัวนะครับ
ดูได้ค่ะแต่ห้ามเอาไม้แหย่นะ <laughs> ว่าแต่ จะพาฉันไปเมื่อไหร่ล่ะ
พรุ่งนี้เลยครับ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันแข่ง แข่งรำอ่ะ
สำรวมครับ คุณรู้ไหม ผมเคยมีความรักกับผู้หญิงหลายคนแล้ว แล้วผมก็พาพวกเธอไปหาท่านพ่อท่านแม่ผม แต่ก็ไม่เคยมีใครเลยที่ถูกใจท่านนะ
โอ้เราจะรอดหรือว่าเรา อืมฉันก็ มั่นใจฉันมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ฉันคิดว่าจะต้องพิชิตใจของท่านแม่ของคุณได้
อะไรเหรอครับ
ก็รำฉันรำสวย ท่านต้องชอบแน่ๆเลย
คือผมชอบการรำของคุณมากนะครับสำรวมแต่ว่าที่ประเทศของผมเนี่ยเขาห้ามมีการรำแบบนี้นะครับ
น่าสงสารเทวดาที่ประเทศคุณเนาะอดเสพงานศิลป์เลยอ่ะ อืม
คือถ้าคุณไปอยู่ประเทศของผมนะครับ ที่นั่นเนี่ยเขาห้ามมีการรำเพราะว่าเขาถือว่าการรำเป็นเรื่องต้องห้ามนะครับ
ห้ามรำ ฉันก็แย่ดิการรำนี่คือชีวิตของฉันเลยนะ ห้ามฉันรำอ่ะให้ฉันตายซะดีกว่า
สำรวม ไหนคุณเคยบอกไงครับว่าคุณเนี่ยอยากเป็นเจ้าหญิง และตอนนี้ โอกาสเป็นของคุณแล้วนะครับ ผมหวังนะครับว่าพรุ่งนี้ผมจะกลับมา ผมจะได้เจอคุณ ผมหวังว่าผมจะโชคดีนะครับ
ฉันดีใจมากนะที่เจ้าชายให้ความสนใจฉันน่ะ แต่ว่าฉันคงรับไว้ไม่ได้หรอก ที่ฉันตัดสินใจไม่ไปกับคุณเพราะว่าฉันไม่อยากทิ้งความฝันที่จะเป็นแชมป์รำแก้บนของประเทศ แล้วก็ฉันไม่อยากทิ้งสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็น้องสาวที่ฉันรักด้วย
สรุปแล้วเจ้าชายคันนี่ก็เลยไปแต่งงานกับเจ้าหญิงเมืองอื่น เฮ้อ และไอ้สำรวมมันหายเศร้ายังวะ
อืมคงหายแล้วมั้งเมื่อเช้าแค่ใส่เสื้อกับตะเข็บแค่นั้นเอง
ใจร้อน
พี่สำรวมก็คงเข้าใจแหละว่าเจ้าชายอ่ะ เลือกสิ่งที่เหมาะกับเจ้าชายแล้ว
แล้วมันออกไปไหนวะ
โอ้ยก็ตั้งแต่ได้แชมป์นางรำแก้บนมานะมีงานไม่ขาดสายเลย
ก็เลยรับรำแก้บนสิบที่รวดเลยวันนี้
ถูก
แย่แล้ว ถ้าจะไม่ดี สำลี
ฮะ
ไปดูสำรวมมันหน่อย
นี่พี่กลัวพี่สำรวมเหนื่อยเหรอ
กลัวมันไม่แบ่งตังค์ให้ ไปดูเองดีกว่า
พี่เพชร
รวยแล้วครับ
รอฉันด้วย
ก็ดีนะครับโชคไม่ดีเรื่องความรักแต่ก็ยังโชคดีเรื่องงาน
คนเราเนี่ยนะมันก็ต้องมีทั้งโชคดีแล้วก็โชคร้ายทดแทนกันไปนั่นแหละ
นี่คุณ
จ๋าที่รัก
จะบ้าเหรอ
ก็อยากเล่นอย่างนี้บ้างอ่ะนะ
นี่จะบอกว่าตั้งแต่พี่สำรวมนะเขาตัดใจได้อะเขาก็กลับมาเป็นคนเดิมนี่แถมยังได้รางวัลแชมป์นางรำด้วยนะ
อืม ผมกับคุณนะก็ยังเหมือนเดิมนะ
ใช่ เทวดาก็ยังกวนใจฉันเหมือนเดิมเลย
การอยู่กับสิ่งที่เล็กๆแต่มีความสุข อาจมีคุณค่ามากกว่าอยู่กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ต้องฝืนใจตัวเอง สาธุ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ